สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel Toy Clip นะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็มีงาน ZD Toy นะครับผมเป็นตัวIron Man War Machine นะครับผมที่อยู่ในภาคของAvenger Endgame นะครับผมมาให้ดูกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว War Machine นะครับผมที่ทาง ZD Toy ได้ทำออกมานะครับผมเป็นตัว Mark 6 นะครับผม ตัวนี้จะทำออกมาใน แบบสไตล์แบบว่า คล้ายๆกับตัว ไอรอนแมนตัว Mark 85 นะครับผมข้อต่ออะไรเงี้ยจะเหมือนกันนะครับผมจะมีจุดให้เราสังเกตได้ดูว่ามันเหมือนกันกับตัว Iron Man Mark 85 นะครับผมแล้วก็ตัว Red Cube นะครับผมที่ทำออกมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันเลยนะครับผม ตัว Iron Man ตัว War Machine ตัวนี้นะครับผมก็ทำออกมา คล้ายๆกับข้อต่อเนี่ยเหมือนจะเป็นยาง PVC ทั้งหมดเลยนะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับผมจะทำให้ดูนะครับผม มันเหมือนกับมันอ่อนแรงนะครับผมข้อเสียของมันคือข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เหมือนมันเหมือนอ่อนแรง แล้วก็ ต้องบอกว่าจุดขยับของตัวงานตัวเนี้ยครับผม ต้องบอกว่ามันอ่อนแรงเหมือนเป็นยาง PVC ทั้งตัวเลยนะครับผม อย่างจุด ตัวหน้าอกเงี้ยก็ทำเป็นสี พ่นสีออกมาไม่ชัดนะครับผมเหมือนกับเป็นการลงสีนะครับผมตรงหน้ากากนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นการลงสีมาแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับผม นะครับผมแล้วก็จะมีตัวปืนนะครับผม ตัวค่อนข้างอ่อนแรงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยแขนขาเพราะมันเป็นยาง PVC ทั้งหมดทั้งตัวเลยนะครับผม ค่อนข้างอ่อนแรงต่างจากตัว บอกเลยว่าตัวนี้ต่างจากตัวWar Machine ตัว Mark 1 ที่เป็นงาน ZD Toy ที่ทำออกมาใหม่ต่างกันเยอะเลย นะครับผมตัวนี้ ข้อต่ออ่อนแรง เหมือนเป็นยาง PVC ทั้งหมดนะครับโดนความร้อนไม่ได้เลยนะครับผมนะครับผมจะมีจุดให้เราดูว่ามันจะมีข้อต่อยาง PVC อย่างเงี้ยเหมือนกับ Mark 85 นะครับผมของงาน ZD Toy นะครับมันจะมีจุดอย่างเงี้ยอยู่ที่ขาที่แขนนะครับผม ปืนหลุดแล้ว นะครับผม แต่ถามว่าถ้าเราเอามาตั้งโชว์ ในตู้โมเดล มันโอเคไหมผมก็คิดว่ามันโอเคมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากการทำสีของเขาเขาทำออกมาได้ดีแต่มีข้อเสียนะครับผมตรงสีที่เขาทำออกมาครับตรงนี้ครับผมที่เป็นตัวเหมือนกับ ม่านพลังของไอรอนแมนนะครับผมที่มีอยู่ในชุดเกราะ เขาไม่ได้ทำออกมาเป็นแบบ พลาสติกนะครับเขาทำเหมือนกับเอาสีมาแล้วก็ลงสี ทามาแล้วก็ที่ตาอย่างเงี้ยครับผม มันเป็นยาง PVC ทั้งหมดมันอธิบายยากนะครับผมแต่ถ้าถามว่าโดยรวมภาครวมนะครับผมคะแนนเต็ม10ผมให้เท่าไหร่นะตัวนี้ผมให้แค่7เพราะว่าทุกอย่างที่ตัวมันอ่อนแรงมากเลยอะอย่างแขนขาเนี่ยเป็นยาง PVC ที่มันอ่อนแรงมากเลยนะครับแต่ถ้าเราเอาเก็บไว้ในตู้โชว์มันโอเคไหมผมว่ามันโอเคนะครับผมตัวWar Machine Mark 6 อย่างเงี้ยครับผมมันโอเค นะครับผม แต่ถ้าเราเอาไปจัดท่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมปืนนะครับผมก็จะมีตัวปืนมาด้วย เอาไว้ติด นะครับข้างหลังนะครับผม มันต่างจากตัว Iron Man ตัวWar Machine Mark 1 มากเลยนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยเพราะว่าทุกอย่างมันอ่อนหมดเลย แขนขาเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงนะครับผมแต่ถ้าเราเอามาเล่นกับงาน ZD Toys ตั้งโชว์ในตู้ผมก็โอเคนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ราคาที่875 บาทนะครับคร่าวๆนะ ทุกวันนี้จะอยู่ที่ราคานี้นะครับผม detail สีทำออกมาได้ดีนะครับผมแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าตรงที่หน้าอกแล้วก็ตัวตานะครับผมเขาจะทำสีออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าคนที่ชอบสีดำแล้วก็สีเงินอยู่แล้วก็โอเคไม่มีอะไรต้องเครียดมากนะครับผมตัวนี้ครับผม เราตั้งโชว์ในตู้โชว์แบบเก๋ๆได้เลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับผมIron Man War Machine Mark 6 นะครับผมใน Avenger Endgame นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปตัวต่อๆไปนะครับผมวันนี้ผมก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ